โอเคขอบคุณครับ
ผู้ใดบ่เอาขึ้นมาแล้วสิเอาอีหลีเด้อรางวัลหนึ่งสองสามนี่
ห้อนสามเมตร
เอ้ยเอาเกลือกินดินหลายๆจะนักตื่ม
ของผู้ใด ของ
จนคุณน้องบ่กล้าเอาเกลือกินดินหลายๆจะได้นักตื่ม
เอา
เอาปากหินยัดปากมันบ่
ของยายเหมียว
เอาหิน เอาหินใส่เอาหินใส่
อย่า
โอ้พังเลย
เนาะ
พังเลยบ้านี้
มึงจะเห่าคือกูข้างเนาะกูพามึงห้องมึงก็ห้องมึงกู
เออ เออ อันนี้เตรียมใจายเงินรางวัลนี่ครับ รางวัลที่หนึ่งได้ได้เท่าไหรครับเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยรางวัลที่สอง
สาม
สามรางวัลที่สามได้ร้อยหนึ่งเจ้
เราที่สามได้สอง
ได้สองร้อยโอ้รางวัลที่หนึ่งห้าร้อย
แม่ได้ที่สี่ได้ขนมเก็บกุ้ง
เออว่ามี
กำลังส้ม
ไปเดียว
เหตุผล
ครับกำลังส้ม
ไปตึกไม้เร็วๆเข้าไป
ไปก็เนาะ
เอาหวยความคิดถือคน
ตายขึ้นนั้นตาย
ใส่
นี้เข้า
ว่ามี
ปาด
โอ้ยมันมีแนวใส่
เหตุผล
ไปหาน้ำมาใส่
เจ้าเดียวบ่ครับเนี่ยเจ้าเดียวติเนี่ย
เจ้าเดียวว่ามีเหตุผลว่ามีเหตุผลต้น
ปาดปาดโทปาดโท
ไปมื่นจะได้ตึกออกไหมพี่หนุ่ยอย่าไปจงเงือมันแห้งปานนั้น
ปาด เออเอาจกโชว์เลยครับ
ตาย
โอ้ย
จกโชว์หน่อย
หนุ่ย
เอาเอาว่าให้มันตัวอย่างนี้
อันนี้จักโลเนี่ยจักโลเนี่ยจักโลเนี่ย
เอาไปปล่อยเร็วๆบักก้ามึงรีบ
ถึงจะได้สวยเอออย่างนี้แหละ
มาท่านดอกมาท่านดอกปลาจีนนะมันไปแล้วอื่น
ไป
เออมัน
เหมือน
อัน
ตาย
บักฮามีความคิดที่ตันไปว่า
เลยบอ
อันอัน
ได้สิ
แล้วก็ไข่บอ
อันนี้เซียนทางไหนครับ
ไปบ่ได้
แล้วก็ไข่เต็มท้องน้ำตาย
เนี่ย อันนี้เซียนไหนครับเนี่ย
คุณแม่มาจะใส่ถามมันตัว
เออเออ
คุณแม่มาจากนครพนม
เส้นหนุ่ยเส้นหนุ่ย
เซียนหน่วย
ค่ะ
โอ้มาจากนครพนมบ่ครับ
โอ้
ค่ะ
โอ้เสือแดงๆที่ถือดูดูก็มูนั่นติครับโอ
แมน้
เอาโทษโทษ
มีสามตัว
กระดุงใหญ่ที่เพิ่นถือดูๆนั่นแหละครับ มีตัวให้ใครบ่
โอ้
ไข่ทุกตัว
ไข่ชุดตัว
ไข่ทุกตัว
ใคร
เมื่อ
ฮะเอามาหยัง
ไข่ทุกตัว เอาอะไรมากมายกระบาดร้อยห้าสิบ
ได้บ่
ประสังก็ใส่นอ
โอ้ตัวงามเลยนะ
เอาอะไรมากมายกระบาดร้อยห้าสิบ
นั่นแหละสะดุ้งกับขี้มูก
สะดุ้งกับขี้มูกขี้มูก
มันคือสบายจน
มีแต่ปลาจีนบ่ครับเนี่ย
มีปลาจีน
นี่นี่ปลาสวายนี่ปลาบึก
ปลาสวายตัวหนึ่งปลาตองกาย
สบาย ปลาบึกโอ้ปลาตองกายตัวใหญ่ติ
บิ๊กหวายตองกายดูไหมตองกายเดี๋ยวเคลียร์ให้
อยากเบิ่งอยู่ครับอยากเบิ่งอยู่ครับ
นี่ไงตองกายได้สามสี่ตัว
เบิ่ง ปลาตองกาย
อุ้มโชว์นะพี่ถ้าอุ้มคือคือ
หืม
เออ
อุ้มโชว์นะ
อุ้มนี่เหรอ
เรามืออาชีพเนาะเราก็สิอุ้มคือ
เอาอะไรมากมายกับบัตรร้อยห้าสิบ
น้องปลาตองไก่ครับ
โอ้ปลาตองกาย โอ้ คือหงายท้องมา
เกือบสองโลครับผม
เอาเอาเดี๋ยวให้เห็นหน้าชัดๆกัน โอ้ปึ๊บ โอเคขอบคุณครับ
ผู้ใดบ่เอาขึ้นมาแล้วสิเอาอีหลีเด้อรางวัลหนึ่งสองสามนี่
ห้อนสามเมตรจะเอาห้อน
ได้ยินบอกให้โอกาสอยู่เด้อ
ที่หนึ่งหาร้อยเห็นไหมครับ
ให้สิเอาขึ้นมาก็เอาขึ้นมานะ
เอาไปดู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 อืม
จะเอาห้อนสามเมตรครับ
เอาเอาเอา
เอาไหม
เออรางวัลหนึ่งสองสามเอาเบิร์ดได้เนี่ย
โอ้เจ้าเดียวตาอ่อนซ่อนได้พี่น้องตาอ่อนซ่อนได้
ตัวนี้ประมาณ
ถึกดูกระมู
สิบสอง
ถึงเหรอแปด
กาโดยสายตา
ขายพ่อแม่
โอ้ ผมว่าเกินแปดว่ะ
เกินครับ
ผมว่าเกินแปด
ประมาณ
ประมาณสิบเกิน
โอ้สิบ
จีนตัวนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เออ เห็นบอกบุกาจาก
เกือบสิบเอ็ด
เกือบ
สายตาคนลงปลา
สิบเกิน
สิบเครื่องสิบหกขีดหกขีดสิบโลหกขีด
เท่าไหร่ โอ้ยถึงแห้ง
โอ้ ตัวนี้ไหมปาดนี่ตีห้องไว้ไว้ตัวนี้ตี
ตัวนั้นน้อยก็นี่ตัวนั้นน้อยก็นี่
สั่งให้แล้วสั่งให้แล้ว
เออ
ประมาณเก้านะ
อันนี้แจ็คโลนี่
ที่มาตัวเกือบขี่สะดุ้งเจ้า
ตัวนี้แหละใหญ่สุดนะตัวเลข
นี่บ่ที่บ่ บ่กล้ายกยันสิสะดุ้ง
ท้าย
ตัวที่หน่วยเอาขึ้นเมื่อกี้แหละ
ขาดนะ
อืมตัวสุดท้าย
โอ้ ย่านย่าน
สั่งให้แล้ว
เมียจะขึ้นเลิศแท้
ยะ
เรามากล้ายกขึ้นเลย
แล้วบ่สะดุ้งนี่หน่อยยกยุบพักออกมาดี
จับปลาตอง ห้องตายไวๆอยู่ว่าแม่
เออ ห้องอยู่ผู้เดียวเราเราย่านเราบ่ได้เด้เราก็ได้
ตายไว้ไว้ ย่านบ่ได้เนาะ
เออ มันก็เป็นตาย่านให้ตัวใหญ่อยู่
ได้ผู้แรกอีกก่อนคนเมียเอา
พี่พี่หนุ่ยต้องเอาทางนี้นี่ไง
เออทางใดกับทางนั้นล่ะ
ทั้งใดก็ทั้งนั่นแหละ
แกเอาลูก
มันตายยังปลาตองเอาไปปล่อยฮะ
เดี๋ยวมาคือจะเอาไปตอนไทย
โอ้ปากกานี่คือสันอ้วนนี่แต่
ปลาอ้วนอยู่
สันอ้วนนี่แต่ตัวนี้นะเนี่ย
เอาเบอร์คนโยกขัน
น้องนี่เนาะตัวอันปลาจีน
ไข่มันแหม่ในปลายไข่
นี่เขาไปกินมาแรงเนาะ
อืมกำลังเพิ่นกำลังสิอันนี้ครับเนี่ย
เล่นกินน้ำแน่
ฮะ
ฮะ เอาขึ้นแล้ว
จะมีเงินยี่สิบบาทเส้นกินน้ำ
อาทายดู
อืมเอา
อ่าอันนี้ปลาปลาตองแก็บครับปลาตองแก็บ
กะ
อันนี้ อันนี้กระทายเนาะเอาใกล้ๆนะหนึ่งสองแชะโอเคครับ
ไปนี่ละนี่ละเขายกได้คุณเข้าแม่น่ะ
แต่
แม่
เจ้าเดียวครับ อันนี้เจ้าไหมอีกเจ้าหนึ่งด้วยครับเด้อนี่เจ้านี้เขาได้ เจ้านี้เราได้สองตัวนั่นละเจ้านี้อีกเจ้าหนึ่งครับคนละเจ้า
เอาอะไรมากมายกับข้าวคิดก็แปดสิบบาท
สะดุ้งคนละอัน ในเข่งในเข่งนั่นอีกเจ้าหนึ่ง
แต่ว่า
อะมันได้อีกแล้ว
มันได้คนละโตกับใครอยู่แปดสิบก็ได้เนาะมันพาพี่หนุ่ยละ
ตัวนี้นาสิได้ที่หนึ่ง
เอานั่นแต่กันยังว่าเอาแล้วที่หนึ่งนั่นน่ะ
ตัวนี้นาสิเก้า
อ่าเจ้าแรกสิบเอ็ดโลกว่าพี่น้องมาเบิ่งเจ้าที่สองครับ
สิบเอ็ดโลหกขีด
หัน
ซึ่งว่าหกขีดนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับ
อ้าไข่มันแหม่
อ่ามารุ่นตัวนี้ครับพี่น้องสิ
ให้แบบเป็นขั้นสุด
สินักว่าตัวแรกบ่
ตัวนี้ประมาณเก้าก็หิ
โอ้ยเอาเกลือกินดินหลายๆจะนักตื่ม
แม่น เอา
เอาเกลือกินดินหลายๆจะได้นักตื่ม
เอาบักหินยัดปากมันบ่
ของยายเหมียว
เอาหิน เอาหินใส่เอาหินใส่
เดี๋ยว
หยุด
โอ้พังเลย
เนาะ
พังเลยบ้านี้
ลูกอีห่า
มึงจะเห่าคือกูข้างเนาะกูพามึงห้องมึงก็ห้องมึงกู
เออ เออ
อยู่นิ่งๆลูกหลาอยู่นิ่งๆอย่าให้มันไปเรื่อยๆเลยว่ะเปอร์เซ็นต์มันอยู่นิ่งๆนะได
อยู่นิ่งๆ ไอ้มันอยู่นิ่งๆมันตายแล้วเห็นบ่
เออ
เอาลูกสามชนะซุปในนครจักโตบ่
ตัวไหน
เก่าโลกเกือบเครื่องครับ
เก้า
อันแม่ดึงอัน
โลก
เก้า
นี้
เพิงเลย
ครึ่งเก้าครึ่ง
แม่ดึงอันนี้
เก้าไปเลยเก้าครึ่ง
เก้าครึ่ง
มาห้ากับเจ็บขาเธอเพื่อ
แม่นบ่
อืม
มาห้ากับเจ็บขาเธอเพื่อ
โอ้
เป็นขาเธอเพื่อว่าได้ป้นนะไม่เป็นป้นตัวนึง
ได้บ่ ไปยัง
เราเราก็ได้ปลาจีนคือ
ไป
มาสั่งแม่
กัน
มาสั่งมาให้เร็ว
เมื่อไก่บ่ใหญ่เด้
อันนี้
อันนี้ของคุณแม่
นี่ครับนี่ครับ
ของคุณแม่
ดูไกลเหมือนสี่ห้าโล
อันนี้ อันนี้ได้สองตัว
เอินได้ไหม
พี่เอิญเอามาช่างสิของพี่เอิญอ่ะ
สองตัว
พี่เอิญเอามาช่างสิ
อุ้ยตัวเล็ก
ตัวนี้นี่ช่างดูสิ
ทีมงานสาวสกลได้หลายบ่มื้อนี้
นี่พี่เอิญช่างตัวนี้สิตัวนี้ตัวแรกนะนี่
สะดุ้งเอินกับสะดุ้งขี้โมก
ตัวนี้ตัวแรกนะ
เออ
อันนั่งอันนั้นเอาไปใส่
เก้ากว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
อุ้ยตัวนี้สิบจ้ะตัวนี้ได้ที่สองนะ
ๆสิบโล
เราไปใส่รถพี่
หนึ่งสองเอาไปแล้วด้วยค่ะ
โอ้ได้สองเมตร
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่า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 
เราต้องสร้างภาพ สิบกิโลสอง
อ่าสร้างภาพ
เอินเอินอุ้มเอิน
ขีดได้ตัวนี้เอาอุ้มสิอุ้มสิ
เอาไหมล่ะ
อุ้มอุ้ม
เอาอุ้มอุ้มแล้วจะถ่ายให้
ญาติเขาไปเห็นหน่วยจ่า
เอาไปนี่เอาไปอุ้มถ่ายให้แม่สองแม่ลูก
ได้ได้ได้เนาะจังว่าผมเจ้าเจ้าส่งให้
โอเคเอาคนละตัวพี่เอิญ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอาจะอ่อนวนาดังไหมล่ะเขาสิถ่ายรูป
อ่ะแม่อ่ะแม่จกมา
อ่าโอ้ นี่เจ้าของเจ้าของป่า
อุ้มขึ้นมืออุ้ม
ครับ
ยิ้มหวานหวานรางวัลที่
อ่ะขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ
หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้อามให้แล้วไปใส่วะ
ขาขาบ่
เดี๋ยวครับ
เออ
ให้เราไว้นู่นน่ะ
คนหนึ่งสองเลยเนาะ
อ้าหนึ่งสองเอาไปรอดพี่เอิญประหามไปบันนี้หนึ่งสองเอาแล้ว
อ๋อเราไปตากไว้ เอามาให้ผมตัวหนึ่ง
ตองเหรอเอาไหมเอาตัวใด
กล้าตัวใดเลือกเอาเอาไปกินแมลงเนี่ย
เอาตัวไหน
ผ่านขั้ว คุณจะคั่วดอก เอาตัวน้อยๆ เอาตัวใหญ่ให้แม่
อืม
เอาไปล่างไปห้างห้างเกียกขี้ตมอ่ะปลาปลาปลาอันนั้นเอาไปไว้ใส่แล้วเอาไปให้เข้าเจ้าเลยแล้วปลาตองหน่อย
แบ่งสรรปันส่วน
เอาเอาตัวหนึงตัวน้อย
บ่เป็นหยังคันบ่มีผู้เอาเดี๋ยวคอยเอาเอง
ปลาตองได้สามตัวพี่เอิญ โอ้เลย ได้สามก็สี่เนี่ย
ตองบักไงเนาะพอตองเราได้ไหมไม่ได้ตัวใหญ่งามๆไหม
อืม
โอ้น้องอันไอ้ขายกระเพื่อน
รุ่นแปดขีดเจ็ดขีด
ใส่นี่ป่ะ
ตัวนี้น่าจะอยู่ที่เก้าโลนี่
ปลาตองอะ
มาถึงดอกเจ็ดขีด
เออ
เออตัวนี้ได้ตัวได้พร้อมกันกับปลาสวาย
ที่เขา
มันเข้าบาทละสอง
ที่ ที่มันถึงสองตัวนั่นป่ะปาด
อืมพร้อมกันกับปลาสวายตัวนี้นะ
ประมาณหาขีด
ประมาณห้าขีดป่ะครับ อืมโอ้ตัวใหญ่อยู่ได้เนาะห้าขีดนี่ก็ได้
แม่แม่ลองสร้างตัวนี้ด้วยเอิญนะสร้างตัวนี้ด้วยเอิญ
อืม
แปดโล
มาซื้อให้หลานในนี่โลละสองร้อยปะตองสองตัว
โอ้
ตัวนี้กิโล
ทั้งอื่นเดี๋ยวเอาขึ้นมาสั่งไป
ยังเมื่อได้มีสองเจ้า
โอ้สองเจ้าขึ้นมาสั่งนี่ป่ะ
กิโลสามขีดเอาบอกใครจะเอาปลาตองนี่นะ
กิโลสามขีด
โลกว่าพุ่นเด่นน่ะ
เด้
เดี๋ยวมาบาทห้องบาทห้องถึงมาส่งผม
อืมกิโลเจ้าบาทละกิโลนะปลาตองตัวนี้
ขายให้ร้อยหนึ่งจ้ะ
นี่ป่ะ
โลสามขีด
โอ้
ขายอยู่
แต่โลเดียวก็ร้อยแล้ว
เนี่ย
ตัวเดียวก็ร้อย
ทำไมเจ้าซื้อไหม
อืม
อันอันนี้นะของเพิ่นเก้าโลเท่าไหร่นะ
เก้าโลครึ่ง
เก้าโลหก
เออของเราชนะแล้ว ไป
อันนี้สิบเอ็ดโลบ่เอ้ยเอาเก้าโลครึ่ง อันนั้นสิบเอ็ดโลครึ่งหก
แชร์ไปเด้อคัน
สิบเอ็ดโลหก
โลหก
คันว่ามีคนขันบังขายแล้วจะไปซื้อมืออื่นเดี๋ยวมืออื่นคันว่ามีคนซื้อจะไปซื้อ
ใส่ปลาตองมึง
นี่เด้
โอ้โห
อันนี้ปะตองเขาจะเยี่ยวโอ้
ลากหยัง
นี่เดี๋ยวปะตองล่ะ
มาอีกเจ้าหนึ่งแล้วครับ มาอีกเจ้าหนึ่งแล้ว
แบ่งเพศแล้ว
ไปดิ
โอ้
สมพ่อแล้วฟันขาคนนะ
ปลาตองเราก็ได้ตัวนั้นไหม
เดี๋ยวคน
เคยมีใส่อยู่
นี่เราอะเราฟันได้ขาคนเราอะ
ฮะ
ตายค่ะตายแน่
แม่ ฮะ
อืม
ไปแล้วแม่บัว
ไปเลย ไปเลยแม่นคร
กินหน่วยเบิ่งเด้อบอกไฟลานเด้อ
นะครับเจ้าไม้ได้อนี่เจ้าไม้มากนะครับ เจ้าไม้
พ่อเนี่ยพ่อเนี่ย
นี่ครับ
คือมีใส่อยู่
เส้นนี้เพิ่นหมานตะไดดอกนี่เส้นสะดุ้งครับนี่
ใส่ปอง
มา
เพื่อนเส้นเพื่อนสาวนะครับ
แม่แม่จะกินอยู่ยโสค่ะเจ้าบอก
ทีมงานเพื่อนสาว
เจ้าไปสู่กินอยู่ยโสค่ะเฮ็ด
จาก สกลนครนะครับนี่โอ้เพิ่นเดี๋ยวมาสั่งครับเพิ่นเดี๋ยวมาสั่ง
เฮ็ดเฮ็ดท่านเฮ็ดขายนะเขากับบ่กันมันบ่มีขายปลากระเทียมเป็นไส้กรอกคือกันเนื้อมันน่ะ ของแม่อีก
เอา
มาลุ้นกัน
อ่าลุ้นลุ้นลุ้นได้กิโล
เก้าจุดห้า
เก้า
ถึงบ่โอ้
เออเกลือกเอาขี้ดินมันจังได้หลาย
เกือบขีดินไว้เอา
เออ
เออเกลือกขี้ดินมันจังนักตื่น
ว่างค่อย เอาเอาเอาหัวมาทางนั้นหน่อยดิเอาหัวมา
มันเป็นแผนด้วยเนี่ย
เอาหัวมา
ทางพี่
เก่า
เออแพร่เขา
หนึ่งสอง
แพร่เขาวังสองขีดนี่ละเออ
เก้าอยู่เก้าอยู่
เก้าอยู่เอ้ย
เอาเลือดเลือดมันเหี่ยออกเลยนั่น
เออเก้าเครื่องเก้า
เอ้ยพอกันนะ
ตัวสีเก้าสี่อันนั้นเก้าห้า
เครื่อง
ไปเอาดินมายัดก่อน
อืม
เอาหินยัดปากมันเอาหินยัดปากคนอื่นเอาว่างเครื่องเถอะเออ
เลือด บ่แม่นหยังดอกเลือดมันทางออกบังหัน
เลือดมันออกมันบอก
ผมสร้างมันดาป่านี่
สมนา สมนาเซียนสะดุ้งครับห้องไหว้ไหว้อยู่ผู้เดียวครับนี่ครับ
บาดเฮายกขึ้นมามิดเถอะ
อ้าวปานตอน
เราก็ได้ตัวบักไง
ตอนนั้นเอาลากมาให้กัน มันปวดน้ำใส่ในใส่หนาเราพ่อมพุ่นน่ะ
มันดาตัวน่ะ
ปาก
มัน
ปวด
ยก
ปะตอง
ปวด
ขึ้นมามิด
ปะตอง
ปวด
อืม
เป็นง่อยอยากได้ขาสะดุ้ง แค่สวักนี่นี่
ปะตองครับ
ของไอ้
นี่แต่หาอัน
ไอ้สังกับมีได้อเหรอเรามาอยู่
บักสังก็สามารถอยู่นี่
สังทอง
อืมคุณแหละไปเบิ่งคุณแหละอยู่หนองคุณแหละ
อ่านของอ้ายบักสัง
สังท่องเอามาบ่ได้
เอาเอาใส่ถังแม่ไว้เด้อ
โอ้
เกินบ่บ่ได้พอสามสุดดอกสังท่อง
อันนี้ดีนี่ครับ โอ้
มาหลายอยู่
รถมันคันน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใส่ไข่ไข่ได้แม่
จ้าจ้าจ้า
ครับบ่ได้ขายกันยังว่าจะผมไปเอาเองมาหมื่น
อาจารย์บ้าน ท่านบ่ได้ฮ้อนได้อสัน
หาสอบปุ๋ยมาใส่ป่าเขาใส่ทางน้ำแข็ง
ตัวให้ใครบ่
นี่แหละครับพี่น้อง ทริปนี้อยู่ที่บ้าน
ใครอะ
สีอ
ฮะ
ตำบลสีออำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับผม
ใส่นอ
โอ้ตัวงามเลยจ้ะ
เอาอะไรมากมายกับบัตรร้อยห้าสิบ
นั่นแหละสะดุ้งกับขี้มูก
ถ่ายคลิปนี้ไทยพี่ไทยน้องขั้นแม่นกดไลค์ก็ขอให้มีโชคล้นหลามขั้นแม่นกดติดตามก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แต่ปลาจีน เบิ่งอยู่ครับ
หากินก็ให้มันหมานหาเงินก็ให้คล่องคลอง
ปลาตองไก่ เออ
สำบายดีครับ
เรามืออาชีพเนาะเราก็สิอุ้มคือ โอ้ปะตองกายโอ้ คือหงายท้องมา